สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายพี่น้อง มาเปิดคลิปอยู่เฮือนครัวอยู่นอกเนาะ หลังจากไปถ่ายคลิปประมาณมื้อหนึ่งพี่น้อง บ่สบายพี่น้อง เจ็บคอ เป็นไข้ เป็นหวัดเนาะ เป็นไอ เดี๋ยวมาเบิ่งเมนูเฮาเฮ็ดกินมื้อนี้ เมนูบ้านๆ พี่น้อง ลวกผัก ลวกผัก ปิ้งปลา ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้ง ผักตะมิ่นปนกันเนาะ นี่ก็ปิ้งปลาพี่น้อง เมนูบ้านๆ ได้มื้อนี้ นี่ก็บักเล่นนะ เดี๋ยวผักมันสุกแล้วเราสิตักใบเนาะพี่น้องเนาะ ลวกสุกหลายมันก็บ่แซ่บเด้อพี่น้องเนาะ ผักนี่เด้อ เออ อายทวนๆ เจ็บคอเป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง เออ ไปถ่ายคลิปหนึ่งสองมื้อบ่สบาย ก็บ่ม่วนในจิตในใจนะ พินคอก็บ่ได้ มันก็แบนเด้อ ขอพินยูทูบอิหยังนี่แหละ ก็บ่เข้าใจเนาะ มื้อนี้ตื่นสวยเนี่ย บ่ค่อยสบาย ว่าสิมื้อหน้ามาหดผัก ปิ้งปลาคองอันนี้พี่น้อง ปลาคอง ปลาน้ำคองหยังแหละ เอื้อยเพิ่นซื้อมาจากตลาด เขาเอิ้นปลาปาก บ่ได้ปลาหยัง เฮาก็สิตำหมากถั่วประมาณนี้แหละ ตำหมากถั่ว ปิ้งปลา ลวกผัก หรือว่าตำแจ่วปลาแดก เดี๋ยวไปพ้อตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ นี่บัดนี้บ่าวสกลกะไฟมันเป่าว่าง เอื้อยเพิ่นซื้อบักข้าวโพดมา เฮาสิต้มบักข้าวโพดเนาะพี่น้อง ข้าวโพดเหลือง เดี๋ยวสิแกะเบิ่งเนาะ ข้าวโพดสีเหลือง สามฝัก 10 พันหมดแล้วนี่พี่น้อง ข้าวโพด นี่ โพดเหลืองนี่นะ อ่ะ ร้านเพิ่นมักมากนะ ปลาเขาก็ อู้ เหลืองแห้ง อุ้ย เกือบไหม้ เดี๋ยวเสือผักหอมมาจี่ตำแจ่วนำแล้วก็ตำหมักถั่วนำเนาะพี่น้อง แทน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 ตอนนี้ก็สุกแล้วพี่น้องอู้หอมเป็นหอม เดี๋ยวเอาไปฝากไว้ก่อนเนาะ นี่โอ้ นี่ก็ใบเนียนเสร็จแจ่ว พริกเขาก็เริ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาปลาแดกตอนมาปิ้งเนาะพี่น้องเฮาสิตำแจ่วก่อนเนาะจังสิตำหมักถั่วเนาะ เพราะเขาก็เป็นฟ้ามาแล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่บักถั่วเฮาสิตำ
เอ้ยมากินข้าว
ตอนนี้เพิ่นก็อาบน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีป้าลุงนี่จะดุสบายดีท่านสบายดีป้าลุงสตันได้ที่ไหนดุ ตันที่ไหน
ปงกันที่บ่วงอ่ะ
ปงกระดูกปนมึงมาก่อน
สบายดีป่าลู
กินข้าวกับตันเด้อ
ข้าวน้อง น้ำร้านตันเด้อ
เออกินข้าวกับหยังนี่บอกป้าดุ้งนี่ตินี่
เขาก็ ไปลาว
เออ
น้ำอุ่นน้ำ
กับข้าวหุง
ข้าวหุงเนาะ
ข้าวหมู
ข้าวหุง
อาบน้ำแต่เช้าพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแม่เพิ่นเฮ็ด
นี่เลย
เบิดเบิดเลย
ปกล้วย
เอ้ย
ลูกนี่แหละปกล้วย
อยู่เช้า โอ้มันจีกล้วยเอากินกิน
ยำๆลูก
ป้าลุงว่าให้ไทตันกินข้าวใหญ่ๆนี่เบิ่งเอา
ป่า
โอ้ยสมาเหี่ยสิลูกมั้ง มันจะกินแต่ไข่ดาวแล้ว
โอ้
เอาเขาใส่ดูเอาเขาใส่ ยำยำ
แขนขาโหตึง
เบิ่ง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 
เดี๋ยวว่าสกลสิมาเฮ็ดตำบักถั่วกันเนาะพี่น้องเนาะ สุกเบิดเด้อ เดี๋ยวตำแจ่วก่อนน่าจะสิตำบักถั่วเนาะ
แม่ปอดมันสิเหี่ยลูกมันสิเหี่ยมาบาดเด้อ
ทางเฮาก็ปิ้งปลาแดกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ของกินเฮาหลายอย่างนะมื้อนี้ ของกินแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย
ให้น้องกินได้ที่น้องก็อยาก
คือว่าผักบุ้งเฮาด้วย นี่ก็แมงสางน้อย
อาปาก
เอาสีใส่อันเที่ย
ให้บอกเจ็บแขนมือหน่อยเนาะ
เอาตำแจ่วก่อนพี่น้อง
บ้า
มาเฮ็ดกินตาน้องลูก
ตำใส่เป็นนัวอย่างนั้นผม
ขอได้ ขอได้ แม่ก็ให้ผิดตัวนั้นบ่เอานั่นน่ะ
บ้า
อาปาก
ตำนี่บักพริกดิบแดงแซ่บแล้วพี่น้องตำแจ่วปลาแดก
มันสิเอาจะเสียลูกอาบน้ำแม่ละแม่
เสียอย่างเดียวมีผักอีคู
มันที่เขาเนี่ยแม่เสียนะแม่เสียเอาออกให้ มัดพ่อไว้ดูมันสิเปื้อนเสือมันสิมีข้าวบัดที่เขาได้เอาดูเกาออก
น้ำปลาแดกใส่แซ่บ
คนนั้นขึ้นหนุกเลยป่าหันขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นได้ไหม ขึ้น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 
นี่แต่ปลาแดกตอนนะ
มาขึ้นขึ้น นี่นี่สิเปิดใกล้ไข่แมวไข่หอม คืนในปากเอา อืม
งามนี่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวสิเสียจะเสือตรงนี้ข้าว อาแม่สิไหนอาปาก อาปาก
ใส่จะเป็นนัวกับพ่อพี่น้องกับน้ำปลาแดก ไอ้กับตอนมันก็โอเคแหละ
คือบ่ไงมั่ง
เดี๋ยวปิดผักหอมใส่ ผักหอมครับปีกเดียวนะพี่น้อง
ลองคำเดียวคำเดียวได้ปากอาปากอ่ะ อาปากเอาไว้ไปจะให้อีเมลกินให้อีเมลกินนะ
เอาได้นะเลยให้มันกินเองมัน
เอาไว้แซ่บๆเลย
ตั้งก่อนเอื้อยเป็นก่อนร้านก่อนดู
เอาเลย
ปลาแดกมันก็เปื่อยใช่
เอาหนูเอาเขาใส่ละ เขาใส่เอาเลย เอามันก็คืออีไข่ใส่อีไข่เสร็จ
เพราะว่าน้ำปลาแดกมันนัวอยู่แล้วพี่น้อง ตันไปเอามีดมาว่าเลยไหม
ไปแบบนี้มันมาสักคนละ
นี่ เอาก็เอาพริกตัวนี้เลยตำแจ่ว ตำหมักถั่ว ไปมีดนะว่าเนี่ยว่าสิไปบางหน้าไว้คุณหูวะ
เดี๋ยวมีไปดูไว้ มีมาสักคนไป พอบอกนี่มัน
เดี๋ยวใส่กระเทียม เดี๋ยวมีพวกเล่นด้วย เอาไหมเนี่ยว่าก็มีด
เห็ดไข่สามหน่วย เลี้ยงขึ้นไป
ใส่กางเกงแดง ไปถ่ายคลิปมื้อหนึ่งพี่น้องเจ็บคอหลาย บ่สบาย
กินข้าวแล้วแล้ว สิไปเล่นกับไอ้คุณ
ไปได้แล้วบ่ลูกสอน
แล้วแล้ว
พี่มานั่งนำบ่าวสตัน ตำหลายๆ กินสองคนกับเอื้อยกับพ่อนำ แม่เพิ่นบ่อยู่มื้อนี้
เอาละ คนอ่าน คนอ่านเลยอะ ลงมาถือมันลูก ปักปัก แซ่บ ให้ผ้ากิน
ตาน ใส่หลายๆ ส้มๆ หวานๆ นัวๆ เจ้าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใด มีแต่เฮ็ดกินกับครอบครัวครับ เฮ็ดให้กิน เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง ตำปลาแดก เฮ็ดตอนปลาแดกนำซะ จึงนัวดี มาเอิ้นอีพ่อกินข้าว พี่น้องเดี๋ยวนะ
โอ้ลูกโบแม่น่ะ มือกับมือไปลูกฉันมือ ไปกินหนังไป ไปกินหนังไป
นี่
ไป
ได้เนี่ยน่ากิน
เลยไปกินหนัง
ผักบ้านๆนะพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันตอนกินนะพี่น้องตอนนี้ก็ได้อายเนาะพ่อเพิ่นก็มาอานะ กิน3คนมานี่
ไปดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวซ้ำกันเด้อ กินข้าวกินข้างเนี่ยพาไปเบียก
แม่เพิ่นก็บ่อยู่นี่แม่เพิ่นไปใส่บาตร ลวกผัก
คุณทั่วกันเนี่ยกับคุณ มันจะโดดออกเลยเว้ย นักเกิน เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ตั้นเต็มแล้ว ตีน้ำมันเต็มแล้ว
น้องก็ไปหาใครหรอก นี่เหรอ น้องก็ท่านไหลเหรอ มาบอกหายไหมถูกไหม มาไม่บอกหายไหม มาไม่จะออกหายไหม ออกเป็นบ่ เออเก่งเก่ง
ไปพา กันไปเรียนหน้าบ้านปะ
8 โมงแล้วบ่พอ
ก็ไปแล้ว มันนัวดีบ่ได้ เที่ยวเมื่อบ่ เมื่อจะเมื่อบ่
มาเมื่อ ลูกขึ้นมาเมื่อแล้ว
เอาติดไปแล้ว คันถ้ากินข้าววันเสาร์วันอาทิตย์จังซี่คนได้เนี่ยจ้ะ เวลาเพิ่นก็มาวันเสาร์วันอาทิตย์ มันเป็นวันจันทร์ ไปเวียกไปงานของเพิ่นมา
โอ้ย กินแล้วดูบ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง มันกินเถอะ กินครับ
โดดนะ
กิน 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 เพื่อน เพื่อน
เพื่อนเอากินมา
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่เด้อ เอากินให้มา อีโบกินเด้อ มันเปื้อนเด้อ อีโบกินซะ เออ ไปกินดอกดูมันเปื้อนเด้อ
ไอ้โบกินจ้ะ
ไม้อีโบกินเนาะ อีโตดมัน อีโบ
เนี่ยนะพี่น้องเอ้ย เงียบเงียบแบบเพื่อนมีเด็กน้อยเนาะ ธรรมดาของเด็กน้อยมัน
เกิดไผ ฮะ โอ้เกิดไม่เจม เอามาให้เจมกับมือแล้วก็มา มือแล้วก็มามันเกิดไอ้อัด Happy birthday หนูเนาะ
จังหวะกับวันเกิดด้านนะด้านหน่อยเลยพี่น้อง มันจะเจ็ดเนาะ ถึงวันยังวันข้าวันพุธวันพุธมือเท่าหา
ค่ะหนึ่งเก้าหก
มือเท่าหกมืออื่นนะพี่น้องเนาะ มันเกิดสาวได้อ่ะ ไอ้น้องสาวได้ตัด
บ่บอกมั้งเนาะ
ป้าลุงนี่ป้าลุงฟังก็อยู่นี่ ว่าร้านตัดยังเป็นหักเลย
ลูกมาปี ไอ้พูดแต่ไม่
บอกป้าลุงว่าอยู่มันเกิดนะน้องไอ้ลุง
ปลาลูกมากิน มันเกิด
มากินเค้ก มากินเค้กเด้อ
กินเค้กเด้อ แต่ไม่รู้ตัว
อยู่ที่รถอยู่ป้าลุงที่รถพี่น้อง ถ้าว่ามีแต่
ปลาลูกมันไม่โดดจะไปหาป่ะหมอ
แต่จะป้าลุงมากันป้าลุงนี่เลย โอ้ยพูดเลยมันจากอะไร
บ่ดีเลยบ่ดี กินเลย
เอาเนาะเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สกลอีกจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะเพียงเนาะ ที่สำคัญนะแต่กระสาโฆษณาเด้อพี่น้อง ที่ใครอยาก support เฮาเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็กด Super Thanks มาเนาะเพียงเนาะ ต่อกันที่พี่หนาเด้อเดี๋ยววันเกิดร้านมื้ออื่นเดี๋ยวสิได้บรรยากาศในเรื่องให้เบิ่งเนาะเพียงเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง พี่หนาเด้อบ๊ายบาย